โอเค สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่าน
Is very
เมื่อนี้นะคะ Tukta กับมาเล่นบ้านเพื่อนนี่แหละค่ะ
Thank you, babe.
เรานี่ค่ะ Tukta กับสิมาเฮ็ดยำด้วยค่ะ
Okay.
ทำยำนะใส่อันนี้ใส่เครื่องแล้วจะลองชิมก่อน เดี๋ยวจะเอา ไม่มีอะไรนะ sweet
So
Sweet onion.
onion <laughs> ไม่มี white onion นะคะ ก็จะใส่ไอ้นี่เข้าไปแทนเนาะแล้วก็มะเขือเทศ มะนาวอะไรใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อาหารเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว pause ไว้ก็ได้ จุดสีแดงอ่ะ โอ้เนี่ยค่ะมาค่ะ
Yeah.
มากินยำด้วยกันนะคะ มียำปลาหมึกใส่กุ้งยำทะเลนะคะ
อุ้ยดูหอยเป็นสีม่วงเลยอ่ะพี่
โอ
Tukta
้
<laughs> ใช่ไหมอันเนี้ยเนี่ย
อ๋อนี่นะ โอ้สงสัยโดนมันโดนได้นี่ไง
โดนสีจาก
You want the big one or small one?
red onion
I take small
อ่า โอ้ย มาค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะชิมให้ดูอีกรอบนึงนะคะ
Thank you.
สีไม่อยู่จะอ่ะ
เอานะ แซ่บแซ่บ
มือยำอันดับหนึ่งนะคะ
คนนี้นะ
ในละแวกนี้
ไม่ คนนี้นะแผนกยำกับตำ
<laughs> มือยำและมือตำ
ทอดเสร็จไว้ก็ได้คิดถึงนิตาอยู่นะเนี่ยเนาะนิตานางชอบ
โอเคค่ะ
ลวกเส้นเฉย
อ๋อลวกเสร็จอันนี้ก็คือแบบ
นี่
ซุป
น้ำก๋วยเตี๋ยวคนๆของญี่ปุ่น
โอ้ โหเอาหม้อเอาฝาหมอกหน่อยหนึ่งเธอแล้วก็คนน้ำหน่อยสิจ๊ะ
อือฮึ
คนน้ำดู
นี่เด กระดูกหมูนี่
กระดูกหมูโอ้โหนะคะคือแบบ
รับรองนะคะ
รับรองแล้ว ก็นี่หมู
Alright, that is more intelligent things everyone.
คือแบบ แซ่บๆตอนนี้ก็คือ
Yep. What's an insult?
ย่างใช่ไหมเธอย่างหรือว่าเธออบกุ้งเธอ
โอบโอบ
โอ้เยอะมากเลยนะคะโอ้โหเราจะเหลือไหมเนี่ย
But I mean, modern English, not the.
โอ้ กินให้หมดเลย
เยอะมากจะเหลือไหม
นี่
โอ้นี่ค่ะ
มะนาวใช้เลยไม่บีบ
เออมะนาวบีบแล้ว
ส้มตำ
น้ำส้มพี่มีอยู่นะ
บัวกินเผ็ด
เธอจะเอาน้ำส้มใช่ไหม
ไม่ไม่มะนาว
อ๋อทำไมในกล้องนี่มันสีขาวๆแต่ว่าส้มตำจะแดงอยู่นะคะ แต่ว่าในกล้องมันจะออกขาวหน่อยนึง
เพราะปกติพี่ไม่กินน้ำส้มไง
ดูสิคะ
บัวเผ็ดต้องมาก่อนแบ่งให้ลูกก่อน
Hi Rafi where's Elisha?
I don't know.
<laughs> Who's hiding in there? ลาฟี่พูดไทยหน่อยลูก อยู่นี่ ฮะ
Hello.
<laughs> อยู่นี่ อยู่นี่ เด็กพากันเล่นอยู่ใต้โต๊ะนะคะ
Oh,
แล้วก็มีแตงโมนะคะแตงโมแดง
whatever sounds really weird.
แตงโม แตงโมแตงโมนะคะ
Old French makes sense.
แตงโม โอ้ย แล้วก็ corn นี่นะคะ
There is not 50 million silent letters.
ข้าวโพด หวานมากข้าวโพด
Things are not pronounced weirdly in Old French.
ของกินเยอะ แยะมากมาย
มา come on, let's go.
Not a bunch of nonsense.
ดูอาหารการกินเยอะเริ่มมืดแล้วนะคะ คือเจ้าบรรยากาศโรแมนติกนะคะ
We're
ดู
hot. ร้อนเหรอ
ร้อนไก่ร้อนเหรอลูก
พี่ตาไฟอันนี้มันก็โอเคอยู่เด้เดี๋ยวเร่งไฟ
โอเค มันจะมืด เนี่ยค่ะ มีไก่ทอด แล้วก็ขนมจีน
Do you want ice or you just want
ส้มตำอันนี้ก็
Hmm?
อ่า
Okay.
เขาเรียกอะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยว โอ้ย อันนี้ก็ยำทะเล จะมืดหน่อยนะคะบรรยากาศ แล้วก็ corn
โอเคลูก
แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็กุ้งเผา Yes, it's yours.
Yep.
เน่ smile you guys. เนี่ยค่ะโอ้ยแบบบรรยากาศนะคะ เสียดายแบบไม่เห็นหิ่งห้อยนะคะ ถ่ายให้เห็นหิ่งห้อยไม่ได้ lightning bug นะคะ หิ่งห้อยก็กำลังออกมาไฟกำลังจะขึ้นนะคะอุ้ยวิวบรรยากาศดีมาก
อือหือ
อาหารการกินเยอะแยะเลยนะคะ
อ้าวกิน
นี่นี่นี่เจ้าของบ้านใจดีนะคะทำกับคงกับข้าว
ฉันไปทำงานมานะคะ
ใช่
คุณเธอก็มาบังคับฉันบอกว่าฉันจะมากิน
ฉันเบื่อไงอยู่บ้านฉันเบื่อต้องมาหาของกินอุ้ยแบบยำเนี่ยอ่อนซ่อนย่ำหลาย
เนาะยำไปแซ่บ
โอเค เดี๋ยวให้ดูไฟฝั่งโน้นด้วย
Not now.
Not today.
I sleep really
แสงไฟ
I also just sleep hot recently in my room. My window doesn't open.
เด็กน้อยน่ารัก
กุ้งนี่นะซื้อมาจาก Costco
โอเคนะคะคลิปวิดีโอนี้ Tukta ขอจบไว้แค่นี้นะคะ
ที่ชอบไปซื้อกุ้ง
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้ก็พากันแบบมาแบบ
ทั้งหนวดมา
ไม่ได้แต่งอะไรก็คือมาทำกินอย่างเดียวเดี๋ยวเวลาหมดนะคะ โอเคค่ะ Thanks for watching ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม
วันนี้
อันนี้คนอยู่บ้านนะคะ
ก็สวย
ท้ายคลิป
สวยอยู่นะคะ
สวย <laughs> สวยอยู่ในมุมมืดทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้ พวกเราสวยอยู่ในมุมมืดนะคะ